สวัสดีครับ ผมไอทออโต้ครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเดิมครับ วันนี้เนี่ยก็มารีวิวรถสวยๆอีกหนึ่งคันครับ ได้ปรับสภาพเรียบร้อยตัวรถพร้อมตั้งขายครับสำหรับ All New Toyota Altis 1.6G ปี 2019 สีบรอนซ์เงินครับ รถหน่วยงานรัฐมือเดียวจากป้ายแดงปลดระวางไมล์แท้ 56,000 โลครับ กับราคาตั้งขายเพียง 499,000 บาทครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 9,000 กว่าบาทเท่านั้นครับ ถ้าสนใจ 0894807362 ผมไอทออโต้ครับผม หน้าตาหล่อเหลาเลยครับสำหรับโฉม All New ครับเหลี่ยมสันตัวรถเดิมคมชัดน็อตไม่มีแกะสักจุดครับป้ายทะเบียน 9กไก่นหนู 8014 กรุงเทพมหานครครับ ส่วนไฟหน้าเดิมจากโรงงาน เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ โคมใส ๆ เลยตกแต่งไฟ daytime running light เหลี่ยมสันตัวรถเดิมหมดครับ กระจกเดิมทุกบานครับ ตาปั๊มโตโยต้าภาษีพรบหมดปีหน้าใช้งานกันยาวๆครับสำหรับล้อและยางคันนี้จะเป็นล้อแม็กนะครับอลอยขอบเดิมจากโรงงานเลยนะครับ เป็นขอบ 16 นะครับ ได้ดิสเบรก 4 ล้อ ระบบเบรกเป็น ABS ครับ ตัวนี้รัดด้วยยางดันลอปปี 2023 นะครับ สัปดาห์ที่ 13 เป็นยางใหม่เลยนะสภาพยางดอกแน่นๆครับ ไม่มีรอยแตกรายงาน โครงสร้างซุ้มล้อเดิมๆ สวยๆ โช้คเดิมครับ รอยมาร์คชัดเจน กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถครับ ปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวครับ มือเปิดได้เป็นโครเมียม ภายในได้เป็นสี two-tone ครับ สีดำตัดกับสีเบจครับ เบาะหนังสภาพสมบูรณ์ น็อตประตูบนล่างไม่มีแกะไม่มีถอดครับ สภาพสวยครับ ผลิตเดือนธันวาปี 2019 ครับนะคันนี้น่าจะจดปี 20 นะฮะ แล้วก็ตัวเม็ดอาร์ตเดิมหมดเลย สวยมากครับ ใครที่สนใจติดต่อมาได้เลยครับ 0894807362 เป็นรถเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับ เครื่อง 1.6 ลิตร 1,600 ซีซีนะครับ ค่อนข้างประหยัดน้ำมัน ไม่เคยติดแก๊สครับ ไม่ใช่รถแท็กซี่ครับ ตัวรถเช็คประวัติได้นะครับผม ด้านหลังสวยๆ ไฟท้ายเดิมๆ นะ ฝากระโปรงก็เดิมๆ เหลี่ยมสันสวยงามคมกริบเลยนะครับ คิ้วเป็นโครเมียม ยาวตั้งแต่ซ้ายถึงขวาเลยนะครับ ส่วนไฟท้ายเป็น LED ครับ โลโก้ด้านหลังอยู่ครบถ้วนครับ ด้านล่างมีไฟทับทิมให้ทั้งสองฝั่ง ฝากระโปรงท้ายก็สามารถเปิดได้เลยนะครับผมนะห้องเก็บของครับกว้างๆลึกๆ แบบนี้สภาพสวยสมบูรณ์ครับ โครงสร้างหลักๆครับรอยซีลนะครับรางน้ำด้านหลังนะครับเม็ดอาร์ตชัดเจนนะน็อตไม่มีแกะเลยนะครับน็อตฝากระโปรงท้ายเดิมหมดซ้ายขวานับใครหาอยู่ก็ทักมาได้เลยนะครับสำหรับ All New Toyota Altis 1.6G ปี 2019 จด 20 ครับคันนี้ รถหน่วยงานรัฐมือเดียวป้ายแดงประวัติศูนย์ครับ ตรวจเช็คตรวจสอบกันได้เลยนะครับ ไมล์แท้บล็อกเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ครบครับยางอะไหล่ไม่เคยแตะพื้นนะครับ แล้วดูโครงสร้างรอยซีลรอยเชื่อมด้านล่างครับ สวยมากนะครับ สีด้านๆเม็ดอาร์ตเดิมหมดครับผมสภาพสวยสมบูรณ์ทั้งหมดเลยนะฮะอยากมาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้นะครับ ที่บริษัทธออโต้ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพนะครับ เปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าเลยนะครับ จนถึง 6 โมงเย็นนะครับ โครงสร้างบอดี้เดิมหมดนะสติกเกอร์อยู่ครบครับแผงประตูเป็นสี two-tone ครับดำตัดสีเบจที่พักแขนจะเป็นหนังนะครับออกสีน้ำตาลหน่อยนะครับกระจกเป็นออโต้ระบบเซ็นทรัลล็อกครับกระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้านะครับผมนะตัวนี้พวงมาลัยหนัง multifunction ครับสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ control เครื่องเสียงเครื่องเล่นได้แอร์แบ็ก7จุดนะครับ แล้วก็เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 56,615 โลนะครับไมล์แท้ประวัติศูนย์เช็คได้นะครับการันตีให้คอนโซลด้านหน้าครับดำตัดเบจครับหน้าจอเครื่องเล่นวิทยุซีดีเดิมโรงงานนะครับผมแอร์เป็นออโต้เกียร์ออโต้ครับ เป็นตัวเกียร์ถุงนะส่วนตัวเบาะก็เป็นเบาะสี two-tone นะครับจะเป็นสีเบจนะครับตัดกับสี เทาๆน้ำตาลน้ำตาลดำๆหน่อยนะครับสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีรอยแตกครับอันนี้ก็เป็นเบาะหนังเดิมเลยนะครับด้านหลังสวยๆด้านหลังนี่ต้องบอกว่าแทบจะไม่มีรอยการใช้งานครับรุ่นนี้มีแอร์ตู้หลังให้ด้วยนะครับค่อนข้างครบเลย หลังคาเดิมฝ้าเดิมครับเป็นอาร์ตกระดูกงูเดิมหมด อย่างแน่นมากครับ การันตีได้เลยเนี่ยว่าแบบแทบจะไม่เคยโดนแกะเลยเนี่ยเห็นไหม ดูนะครับรอยจับเม็ดสีชัดเจนครับอยู่ครบ สภาพบอดี้เดิมหมดเลยนะครับถ้าสนใจทักมาได้เลยนะฮะรถสวยมากครับราคาขายถูกที่สุดในย่านนี้เลยนะครับ 499,000 บาทครับสำหรับ All New Toyota Altis 1.6G ปี 2019.20 คันนี้ครับเดี๋ยวมาดูบอดี้ด้านหน้ากัน มาดูบอดี้ด้านหน้ากันครับโอ้โหพอทำความสะอาดแล้วนะต้องบอกว่าสวยใสเนียนกริบเหมือนได้รถใหม่เลยนะครับเครื่องยนต์4สูบเดิมโรงงาน 1.6 ลิตร 1,600 ซีซีนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับไม่เคยติดแก๊สนะตัวนี้เป็นเครื่อง4สูบนะครับผมนี่รอยมาร์ครอยเม็ดสีนะครับรอยแต้มสีนะ รอย QC จากโรงงานเนี่ยชัดเจนนะฮะน็อตเน็ตไม่มีแกะเครื่องแห้งสนิทไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มรั่วซึมครับดิสเบรก4ล้อระบบเบรกเป็น ABS ครับโครงสร้างหลักๆเบ้าโช้คหัวน็อตเดิมครับดูคานด้านในไม่มีแกะเม็ดอาร์ตกลมสวยชัดเจนฝากระโปรงไม่มีถอดครับ ตาปั๊มโตโยต้าชัดเจนนะสติกเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบครับสติกเกอร์คำเตือนไม่มีรอยแกะไม่มีรอยลอก สภาพสมบูรณ์นะครับสีตัวจับไม่มีรอยทำนะฮะ ซ้ายขวาสวยๆแบบนี้ดูรอยซีลนะครับเดิมหมดนะแก้ม คานหน้าดูน็อตแกะไม่มีแกะเลยนะครับผมนี่คานหน้าครับน็อตเดิมหมดเลย รถสวยขนาดนี้ครับทักมาได้เลยครับ 0894807362 ผมไอทออโต้เบอร์โทร add ไลน์ได้ครับอยากได้ข้อมูลรายละเอียดทักกันเข้ามาได้เลยนะครับสวยมากครับสำหรับ All New Toyota Altis 1.6G ปี 2019.20 คันนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ